สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็จะมารายงานข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเป็นคิวของน้องเพียวอัชราพรคงยศของเราค่ะ ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับเพียวอัชราพรคงยศด้วยนะคะ ที่สามารถพาทีม เอ็น อี ซี Red Rocket คว้าแชมป์ที่สองนะคะ ในการแข่งขัน V League หรือว่าลีกญี่ปุ่นค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะเป็นการชิงชนะเลิศกันนะคะ เป็นการพบกันระหว่างทีม เอ็น อี ซี Red Rocket นะคะ ทีมของน้องเพียวอัชราพรคงยศนะคะ ลงสนามพบกับทีม เจ ที Marvelous ค่ะ โดย เจ ที Marvelous นะคะได้เคยเข้าชิงไปแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และก็เคยได้แชมป์ในรายการนี้ด้วยนะคะ แต่ผลปรากฏว่าการแข่งขันในวันนี้ค่ะ น้องเพียวอัชราพรคงยศของเรานะคะ สามารถพาทีม เอ็น อี ซี Red Rocket นะคะ ทุบทีม เจ ที นะคะ สามต่อหนึ่ง เซต โดยสกอร์นะคะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สามสิบต่อสามสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ที่สองนะคะ เพราะว่าแชมป์แรกเนี่ย เอ็น อี ซี เนี่ยเขาได้แชมป์ในถ้วยจักรพรรดิไปแล้วนะคะ และพอมาในการแข่งขัน V League ในครั้งนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ เอ็น อี ซี Red Rocket ก็คว้าแชมป์ไปได้อีกค่ะ แต่ต้องบอกว่าสถิติก่อนหน้านั้นก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะเจอกันในนัดชิงนะคะ เอ็น อี ซี เนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายให้กับทีม เจ ที มาโดยตลอดค่ะ แต่พอมาเจอกันในนัดชิงชนะเลิศค่ะ กลายเป็นว่า เอ็น อี ซี Red Rocket นะคะ ทุบ เจ ที ไป สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ แต่ต้องบอกว่าคะแนนแต่ละเซตไม่ห่างเลยนะคะ ต้องบอกว่าแต่ละเซตเนี่ยลุ้นกันสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าใครที่ได้ดูนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันมากๆนะคะ ตั้งแต่เซตแรกเลยนะคะ มาเซตที่สองนะคะ ก็มีการดิวส์กันนะคะ มาเซตที่สามนะคะ จนเซตที่สี่นะคะ เหมือน เจ ที เนี่ยจะหมดแล้วนะคะ หมดแรง หมดหนทางที่จะต่อกรกับ เอ็น อี ซี แล้วนะคะ จนสุดท้ายเซตที่สี่แต้มค่อนข้างห่างทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ ห้าดาวเลยนะคะ เป็นเกมระดับ ห้า ดาว การันตีความมันได้เลย ใครที่พลาดไปเนี่ยต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะคะ เปิดเกมมาในเซตแรกเนี่ยก็มีการผลัดกันนำผลัดกันตามนะคะ ต้องบอกว่า เจ ที เนี่ยเป็นฝ่ายนำก่อนนะคะ ในช่วงกลางเซตจนถึงช่วงท้ายเซต แล้ว เอ็น อี ซี มาปาดเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายเซตแบบเสี้ยววินาทีเลยค่ะ ต้องบอกว่าลุ้นกันเหนื่อยมากๆนะคะ พอมาเซตที่สองก็มีการดิวส์กันเกิดขึ้นอีกค่ะ แต้มป่าเข้าไป สามสิบสอง เลยนะคะ สามสิบสองต่อสามสิบ เลยค่ะ ต้องบอกว่าลุ้นกันใจหายใจคว่ำเลยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องให้เครดิตทั้งสองทีมเลยนะคะ ทั้งสองทีมเนี่ยทำเกมได้ดีมากๆนะคะ ทำให้คนดูเนี่ยตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นไปทุกๆวินาทีที่เขาทำการแข่งขันในแต่ละแต้มเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้รับชมการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังมาให้ชมด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีไฮไลท์เด็ดๆมาฝากด้วยค่ะ โดยเฉพาะจังหวะเซตที่สองนะคะที่มีการดิวส์กันแต้ม สามสิบถึงสามสิบสอง แต้มนะคะ ต้องบอกว่ามันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้ตัวผู้เล่นของ เอ็น อี ซี เองเนี่ยเล่นได้ดีทุกคนทุกตำแหน่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว B หลังนะคะ อย่างดรูนะคะ หรือจะเป็นตัวหัวเสาอย่างน้องเพียวหรือว่าโคกะนะคะ วันนี้ทุกคนมาดีมาก และตัวบอลเร็วเองก็ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เหนียวมากๆค่ะ เอ็น อี ซี Red Rocket นะคะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะคะ เหนียวมากขนาดนี้ แต่ JT เองก็เหนียวเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้าย JT ก็ต้องพ่ายให้กับ เอ็น อี ซี Red Rocket นะคะ อย่างหนึ่งเลยที่แอดสังเกตได้คือ เอ็น อี ซี Red Rocket เนี่ยเขามีความเป็นทีม เขามีความเป็นครอบครัว เขามีความเป็นพี่น้องกันนะคะ ดูแล้วนะคะ เวลาเขาแข่งขันกันเนี่ย ต้องบอกว่าเขารักกันมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะแต้มได้หรือแต้มเสียเขาก็จะมีให้กำลังใจกัน แล้วก็เวลาแต้มได้ก็จะยินดีให้กันนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศภายในทีมที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เหมือนทีมไทยคล้ายๆกับทีมไทยเลยค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมน้องเพียวอีกครั้งนะคะสำหรับ เอ็น อี ซี Red Rocket ที่คว้าแชมป์นะคะ ในการแข่งขันลีกญี่ปุ่นสูงสุดในฤดูกาลนี้ไปครองนะคะ และอันดับสามนะคะ ตกเป็นของไซตามะ ส่วนทีมของน้องเตยนะคะ ที่เข้าชิงอันดับสามกับไซตามะนั้น ได้ที่สี่ไปครองค่ะสำหรับ Toyota Auto Body Quincy ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมไฮไลท์เด็ดๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ
エヌイーシー真ん中、このサーブ、田中が乱された。ジェイティーのドルーズ、アチャラポーンを上げる、看板のギリギリのところ、塚田その後アチャラポーン触るも帰らず。ま、まさにこの三度のセットポイントジェイティーですが、やはりサーブでどれだけ攻められるかなんでしょうか。
そうですね、やっぱりそこが一番ポイントなのかなと思いますね。
ええ、セッター東のサーブです。先ほどは塚田のサーブ、緩いボールだったんですが、田中が乱された。リベロ、セッター、古賀、入ってる。だいいちセットも終盤頼りになります古賀紗理那。だいにセットも古賀紗理那がいてくれるとエヌイーシー安心です。サンティアゴ。さあ、これでヨタビジェーティーセットポイント。サーブが西川。
エヌイーシー、今シーズン高さもジェーティーに負けず劣らず、そしてフロアディフェンス、ディフェンス力も屈指です。古賀がターゲットになるアチャラポーン、東のところでした。
ジェーティーブロックは高いんですけども、やっぱりちょっとした間をエヌイーシーはうまく打っていきますよね。
ええ。はい。今、まさにその高さ、ドルーズとサンティアゴが並び立って前にいるんですが、このふたりの高さをもってしてもエヌイーシーはしっかり間を縫ってきます。田中拾う。ジェーティードルーズブロック。アチャラポン&山田。今度は左ブロック、ドルーズ&山田。古賀がにほんめつないだ。アチャラポーン。サンティアゴ処理。ジェーティーのドルーズフェイント。しかしそこには木の絵がいる。エヌイーシードルーズ、ワンタッチかけたジェーティー。ジェーティードルーズでブロックアウト。クォーター。サンティアゴ。サーブレシーブ古賀。エヌイーシーのドルーズでブロックアウト。エヌイーシードルーズ。田中。ジェーティードルーズ。
あ、強烈。
まあ、ここまでやはり綺麗に入ってしまうとエヌイーシーも守りようがないでしょうか。
そうですね。今もちょっとブロックの間をうまく打っていきましたよね。
ええー。さあ、これでろくどめジェーティーセットポイントです。今のローテ、東が前にいます。古賀で塚田つなぐ。アチャラポーン、アチャラポーンは入った。入ってます。
ガポン選手、冷静ですね。
ええー、なかなか際どい場面で続けてボールが来るんですが、アチャラポーンがキワキワ入れてきます。アチャラポーンの応援のタオルも見えました。リベロセッター、田中、ブロックアウト狙い。しかし、アチャラポーンが最後方にいた。古賀、古賀、ダイレクト山田。今のマッチアップ、東もよく頑張りました。山田はブロードに右に行っているが、左の古賀、西崎ナイス守備。東も滑り込む。田中が精一杯上げて相手のチャンスを軽減。セッター夏から少し動いた。古賀の、古賀のクロスは入った。
ジェーティーも西崎選手。
切り返し切り返して、デュース続きでのエヌイーシーセットポイント。
そしてサーバーアチャラポン、セミファイナルではよんほんのエースを取っています。アチャラポン、西川ドルーズ、西川、チャンスボールエヌイーシー、リベロセッター、古賀ブロック、小川&東、止めたのは小川。
しっかりにまい揃ってましたね。
ねえ。東にしっかり体を寄せて小川が内側で止めました。セットポイントしのぐジェーティー。サーブ田中、さんじゅうさんじゅう。リベロセッター再び古賀、やはりセットの終盤は古賀に集まる。代表キャプテン古賀紗理那。右利きなんですが軸が左にあることでストレートもクロスも叩けます。サーブ山田。エヌイーシーにどめセットポイント。リベロ西崎から西川。さあトランジションで古賀だー、古賀紗理那。だいいちセットもだいにセットも終盤やっぱり古賀紗理那。